สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับวันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลเหรียญห่วงเชื่อมงัวธนูรุ่นแรกครับของหลวงปู่บุญสมนะครับ ที่พักสำนักสงฆ์ร่มโพธิ์ทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับโอ้โหนี่สายเหนียวเมืองชลอีกหนึ่งเกจิอาจารย์เลยนะครับรุ่นนี้ก็ด้านหลังเหรียญต่างๆทำค่อนข้างจะสวยนะครับเดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนที่จะไปดูเหรียญจริงวันนี้มีอยู่4แบบ4เนื้อมาให้ดูเลยนะครับสำหรับใบรายการของรุ่น เหรียญห่วงเชื่อมงัวธนูรุ่นแรกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็มีทั้งรายการจองและรายการรุ่นเนื้อครับถ้ารายการจองก็มีทั้งเนื้อเงินหน้ากากทองคำเงินลงยาเงินลงยานี่70เหรียญเองนะครับ 2,000 นะถ้าเนื้อนวะลงยานี่199เหรียญราคาจอง599บาทครับอัปปาก้าลงยา299เหรียญทองแดงผิวลุ้ง999เหรียญแล้วก็ทองเหลืองอาบเงินวันนี้มีตัวอย่างของทองเหลืองอาบเงินนะจัดสร้าง999เหรียญราคาจอง150นะครับส่วนรุ่นเนื้อรุ่นโชคโอ้โหสร้างน้อยนะรุ่นเนื้อรุ่นโชคแค่35ลังเองนะ 3,551 องค์นะครับ ราคาจองบูชารุ่นละ199บาทนะครับ ก็มีเนื้อเงินหน้าทองคำ19 10อะไรครับ10 19เหรียญไอ้15เหรียญใช่ไหมครับ เนื้อเงินลงยาสีมันเกิด40เหรียญเนื้อเงินหลังเรียบไม่ตัดปี99เหรียญโอ้โห นะแล้วก็เนื้อแร่ลงดำ199โอ้โหสร้างน้อยทุกเนื้อเลยนะเนื้อฝาบาทลงยาลงเนี่ยนี่ครับเนื้อเนี่ยเนื้อฝาบาทอาบเงินลงยานี่เหมือนเนื้อเงินเลยนะรายการลุ้นเนื้อก็เป็นลงยาจีวรรายการจองก็ไม่มีลงยานะครับแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเนื้อตะกั่วหลังเรียบไม่ตัดปีก399นะครับลงมาการสร้างเนื้อทองแดงผิวไฟหน้าฝาบาทเนื้อฉนวนทองเนื้อฉนวนพระประธานนี่ผมมีตัวอย่างนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงเถื่อนแล้วก็เนื้องอธนูนำเลิกพิเศษ99เหรียญนะครับนี่รายการจองต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูการส่วนแจกศูนย์จองก็จะเป็นนี่เลยครับเนื้อทองแดงปีกแมงทับห่วงเงินครับ399เหรียญนะครับมาดูเหรียญแรกก่อนเหรียญแรกนี้ครับอันนี้เป็นรายการรุ่นเนื้อนะครับเดี๋ยวผมขอซูมหน่อย อันนี้เป็นรายการรุ่นเนื้อทั้งรายการจองนี่รายการนี้เป็นรายการรุ่นเนื้อนี่กล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือเนื้อทองเหลืองอาบเงินนะครับลงยาก็จะเป็นลงยาจีวรและลงยาป้ายนะครับคือป้ายชื่อของหลวงปู่บุญสมนี่ครับเหรียญค่อนข้างจะทำได้สวยด้านหลังนี่มาดูกันว่าสวยมากขนาดไหนนะเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้านะความคมชัดถือว่าโอเคนี่ครับตอกอันนี้นี่ตอกเลขโค้ดตัวนี้นะครับ ทุกองค์นะครับ นี่ นะครับด้านหลังนี่ไงครับเป็นงัวธนูครับงัวธนูนี่หมายเลขโค้ดเป็นเลขไทยนะครับ113นี่จะสร้างเมื่อปี2561เลยนะ ที่พักสงฆ์ร่มโพธิ์ทองจังหวัดชลบุรีนี่ครับ นี่ครับทองเหลืองเห็นไหมข้างๆจะเป็นสีเหลืองนะทองเหลืองอาบเงินบางคนได้ไปเนื้อเงินหรือเปล่ากำลังคิดก็ดูพลิกดูข้างๆดูครับสีเหลืองก็เป็นทองเหลืองอาบเงินครับง่ายๆเลยเนาะนะครับนี่คือทองเหลืองอาบเงินลงยานะครับต่อไปก็จะเป็นเนื้ออันนี้เป็นรายการจองผมก็นึกผมแรกผมนึกว่าเนื้อเงินเหมือนกันนะ <laughs> นี่ครับทองเหลืองอาบเงินเหมือนกันดูตอนแรกนึกว่าเนื้อเงินโอ้โห มานี่ก็ทองเหลืองอาบเงินนะครับด้านหลังโอ้โหดูดิ บล็อกเส้นสายเป็นไงครับดูครับบล็อกเห็นไหม เห็นเส้นกระแสเหรียญเห็นไหมครับกระแสเหรียญปี61เหมือนกันนะครับนี่ครับด้านหน้านี่ทองเหลืองเหมือนกันทำไมทองเหลืองอาบเงินนะครับอันนี้หมายเลขดูครับ ไอ้เหรียญที่เป็นนี่เห็นไหมอันเลขอยู่ด้านหลังนี่เลขอยู่ด้านหน้านะครับนี่เป็นทองเหลืองอาบเงินรายการจองนะครับจัดสร้าง999เหรียญใช่ไหมนะครับต่อไปครับเป็นเนื้อตะกั่วหลังเรียบอันนี้รายการลุ้นเนื้อนะครับ เนื้อตะกั่วหลังเรียบไม่ตัดปีกนะครับนี่เนื้อตะกั่วหลังเรียบไม่ตัดปีก นะครับด้านหลังก็โอ้โหหลังเรียบจริงมีรอยจานไหม รอยจานน่าจะไม่มีนะ <laughs> สุดท้ายครับนี่ครับเนื้อฉนวนทองประธานครับโอ้โห สุดคลาสสิกครับตอกเลขโค้ดด้านหน้าเลข run number อยู่ด้านหลังครับก็ดูง่ายๆครับถ้ารายการลุ้นเนื้อเลขอยู่ด้านหลังนะถ้าดูอย่างนี้ใช่ไหมครับรายการลุ้นเนื้อเลขอยู่ด้านหลังถ้ารายการจองเลขก็อยู่ด้านหน้านะครับนี่ก็เราจะได้เป็นตัวหนึ่งเรารู้ว่าเป็นรายการจองหรือรายการลุ้นเนื้อนะครับนี่ นะครับนี่เขียนว่างัวธนูรุ่นแรกรุ่นนี้ใครสนใจเช่าบูชาก็ผมว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชาเลยนะกับเหรียญงัวธนูนะครับงัวธนูของหลวงปู่บุญสมนะครับ สำนักสงฆ์ร่มโพธิ์ทองจังหวัดชลบุรีอีกหนึ่งสายเหนียวเลยนะใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญหรือ Line ID นะครับซุปเอ็ม6769นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ